นี่
ถ่ายวิดี
ตู้แยก
ถ่ายวิดีโอ ซูมไงวะเหี้ยเอ้ย
ยื่นกล้องหัวเข้าไปดิ มันกัดไม่ได้หรอก มันคาบไป
เออ ไปทางที่สว่างสว่าง
นี่ นี่ มาเล่นตรงนี้นี่ ทางตู้นี่ นี่หน้าตู้เลยนี่ ชัดเลยนี่
ถอยหลังแล้ว เออ นี่เห็นชัดมาก
มี อันนี้จะเรียกว่าอะไรนะ ภาษา นี่ข้างหน้าตู้นี่ หน้าตู้นี่ นี่ ชัดเจนนี่
เนี่ย เห็น
นี่ลงมาทางนี้นี่
เห็นอยู่
เดี๋ยวมันก็เรียบเรียงเอาพวก
ตอนนี้นะครับ ปลาเนวิเกเตอร์กำลังกินปลาหมอนะครับ
ครับ สวยงามมาก
ตอนนี้มันกำลังคาบครึ่งตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะคาบหัวไปทีเดียว ตอนนี้ปลาหมอยังไม่ตายนะครับ
นี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ พิธีกร
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เฮ้ย มันขึ้นหายใจอยู่ ขึ้นหายใจ พิธีกรนี่นะ
เดี๋ยวมันจะคาบไปทีเดียว
นี่ เอามาดูข้างหน้าดิ ชัดเจนเลยนี่
นี่นะครับ ท่านผู้ชม เห็นปากมันไหมครับ
ครับผม
เห็นหัวไอ้หมอไหมครับ
มันเขิน มันเขิน เขิน เขินอาย
หมอยังไม่ตายนะครับ หัวยังแดกแดกแดกอยู่
ชอบตอนมันอ้าปากแล้วเอาหัวเขาก่อน
เออ น้ำไม่ค่อยใสนะครับ ลืมล้างบ่อปลา
พิธีกรเบอร์ตีนเนี่ย เร็ว มาดูพิธีกรนี่เร็ว เร็ว เร็ว ชัดมาก มึงไปติดตู้มันก็ไอ้นี่ มันเห็น จะไม่เห็นตัวเอง มาดูพิธีกรดิ ไม่พากเลยสิ
พากอะไรวะ
นี่พิธีกรก็ได้รถปลาอลิเกเตอร์ดิ เพราะว่าลืมล้างบ่อปลา
น้ำขุ่นนะครับ ลืมล้างบ่อปลาเป็นคราบ
ไอ้อะไรไม่รู้ ไม่มีเกล็ดนั่นเลย ฮะ
ไอ้บุ๋มได้ที่หนึ่งเว้ย
เลยที่ไหน เก้า ห้องมีคนแปดคน
ห้องอะ
10 คน
14
โอ้โห มาเอาที่ 14 เลยเหรอ
มัน 2.85 เธอมีก็ 2.85
จริงเท้าตู้เป็นตู้แตกเลย
รอมันกิน มันดูแล้วมันจะท่าทางพิธี
ขี่รถไปจอดตรงนั้นเพราะหลังรถลงไปในนานเลยญาติไปหมดเลยเนาะ
พิลี้พิไลเยอะมาก
รถจะดี
เออ มันต้องตีนแล้วไม่รู้เป็นเฮียมาเข้าไปทางนั้นนกว่าที่ตรงนั้นไปเลย
เดี๋ยวเราไปหลังเลย
อีเหี้ยทุกทีเลย
มันกำลังนิ่ง
ติ๊กมีตู้แตกเหรอ อัน40แล้วพ่อโอนไปโอนบัญชีดี
ผมก็กลัวมันจะกระโดดขึ้นมาหากล้องนะครับ
นั่นแหละ ง่ายทำไม จะโพส
นี่แหละครับปลาเนวิเกเตอร์ของแท้
จะเอาล้านวิวล้านวิว
เฮ้ยมันเคยได้ไปแล้ว
อะไร
วิดีโออะลง YouTube ไปแล้วด้วย
มาเนี่ย
ถ้าปากมันไม่คาบป่านนี้มันกระโดดขึ้นมากินกล้องเลยครับ
มันก็ตีนที่เรา
มันได้ตังค์มั้ยอะ
ถ้าล้านวิวนะ
20,000ก็ได้เหรอ2,000ก็ได้เหรอ
เนี่ยหรือพ่อทำบ้างได้ไหมดูได้วิวก็ได้
ผู้ติดตามนะ2,000คนนะ
แล้วจะมีคน